อารยาเพื่อนบ้านของหนุ่มน้อยชาวี ก็เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของตระกูลอมราภรณ์ โดยทั้งสองต้องคบหาและแต่งงานกันในอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เกิดจากที่ชาวีน้อยของคุณย่า เกือบโดนรถชน แต่อารยานั้นได้ช่วยเขาไว้ด้วยการปาตุ๊กตาหมีเข้าไปที่เบ้าหน้าของพี่ชาวี จนทำให้เขาโกรธมากๆ แล้วจึงรีบวิ่งเข้ามาตบอารยา ซึ่งหลังจากที่คุณหญิงย่าได้ทราบข่าวนั้น ท่านเลยได้ทำการมั่นหมายให้แต่งงานกัน แต่ชาวีน้อยได้ย้ายไปอยู่ที่ England for a long time จนบัดนี้เขาได้กลับมาแล้ว
แววตาเธอบอกไม่เหลือเยื่อใยเลยอยากจะทิ้งกันไปกับใครที่ใจนั้นต้องการน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปเหมือนเย็นชาแค่รอให้ถึงเวลาหยุดเดินสักทีก็เท่านั้นความรักที่เคยมีวันนี้ตายลงไปเมื่อไรฉันจะยอมรับทำไมต้องรักเขาทั้งที่เข้าใจร้ายทำไมยังดึงดังทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหมทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตาเสียดายเวลาให้เขารังแกใจความจริงไม่อยากจะเห็นหน้าเธอเกลียดสิ่งที่ต้องมาเจอคือการรักเธอทั้งที่เกลียดยังไงใจเธอไม่คิดจะเปลี่ยนทำไมยังต้องวนเวียนยังหวังว่าเธอจะรักฉันความรักที่เคยมีวันนี้ตายลงไปเมื่อไรฉันจะยอมรับ ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เข้าใจร้ายทำไมยังดึงดันทั้งที่รู้ว่าสายไม่เจ็บไม่จำสักทีไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา เสียดายเวลาให้เขารังแกใจ
เราทั้งสองคนน่ะ จะคบกันแต่ในนามเท่านั้น ฉันจะไม่แตะต้องตัวคุณ ให้คุณต้องมัวหมองเด็ดขาด เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นน่ะ เราก็ทำตัวกันเป็นปกติ แต่นอกจากนั้นเราไม่ได้เป็นอะไรกัน ถ้าแบบนั้นน่ะ ฉันก็พอรับได้ พี่แสง พี่แสงคะ พี่เป็นอะไรนะ พอดีว่าแขนพี่มันเจ็บนะน้องดีดี้ แบบว่าแขนพี่มัน แขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟน เออ อาจจะยังนะ นี้ไพโรจน์นายรู้ไหม แพทย์นะได้ออกงานวิจัยใหม่ ว่าหัวใจของคนเรานะมีสามสถานะ ของแข็ง ของเหลว และของเธอ
ทำไมต้องรักเขาทำไมต้องรักเขา ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้าทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขาเพื่ออะไรรักที่มีแต่น้ำตา เสียดายเวลาให้เขารังแกใจ แค่รอเวลาให้รักมันตายไป
ของตระกูลอมราภรณ์
ทำไมต้องรักเขาให้ใจเราอ่อนล้า
โดยเจ้าของต้อง
ทำไมไม่ยอมฟังยังจะทนคนอย่างเขา
หาและแต่งงานกับใคร นี่คือเป็นบริ
เพื่ออะไร รักที่มีแต่น้ำตา
อ่ะ อ่ะเอาเลยเอาเลย สเปลง ไหว
เสียดายเวลาให้เขารังแกใจ
ก้มด้วยก้มกราบเลย